สวัสดีครับ วันนี้พามาดูงาน NFT นะครับของศิลปินที่ชื่อว่า Nina นะครับกับผลงานที่ชื่อว่า Nina Super Cool World นะครับ แล้วก็ในรอบ 30 วันนี้ก็ติดอันดับ top 10 นะครับของตลาด NFT ด้วยมูลค่าสูงถึง 4,900 ETH นะครับ แล้วก็มี Market Cap นี่ estimate อยู่ที่ 7,000 ประมาณ 7,000 ETH นะครับ ราคาฟอร์อยู่ที่ 0.925 ETH เป็นเงินไทยตอนนี้ก็ประมาณสัก 60,000 บาทนะครับประมาณ 60,000 บาท แล้วก็โปรเจกต์นี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับทำไมถึงน่าสนใจ แล้วก็สำหรับคนที่เป็นศิลปินด้วยนะครับ ก็ควรจะต้องดูคลิปนี้ให้จบนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมโยชิ CRkampon อุลานวิโย และนี่คือ Creative Rich คิด สร้าง เงินบริหารความคิดพิชิตเงินล้านนะครับ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง Creative Rich นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ที่เกี่ยวเรื่องของ NFT Metaverse Blockchain Technology Content Optimization Investment แล้วก็เรื่องของ Business Strategy ต่างๆนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Nina Super Cool World นะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นตัวการ์ตูนที่ดูแบบบ้องแบวนะครับ ดูเรียบง่าย เป็นแบบรูปทรงเรขาคณิตเป็นหน้าคนอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็มีตัวเลขประกอบ มีหน้าแมวหน้าคนอย่างนี้นะครับ ดูง่ายมากเลยนะครับ เรารู้สึกว่าอันนี้มัน เหมือนตัดกระดาษมาแปะหรือเปล่าทำไมมันดูง่ายอย่างนี้นะครับ เบื้องหลังผลงานนี้เป็นยังไงเราลองไปดูราคาฟอร์กันก่อน เมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่าราคาฟอร์อยู่ที่ 0.925 ก็คือ 60,000 บาทนะครับ ก็ถือว่าสูงมากทีเดียว แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่จริงๆก็เพิ่งจะเริ่มมินนะครับ เมื่อประมาณช่วงกรกฎาที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่ามาแรงมาก ถ้าเราลองดูในชาร์ตนะครับ ในรอบ 30 วันนะครับ อันนี้รอบ 30 วันเนี่ย เราจะเห็นว่า ผลงานที่มันอยู่ใน top 10 เนี่ย มันก็จะเป็นเจ้าเดิมๆนะครับ อย่าง CryptoPunk นะครับOtherdeed Bored Ape นะครับ Moonbird บาบาบาอะไรพวกนี้นะครับ Clone X Goblin Town ก็ยังอยู่ Doodle อะไรเงี้ย Azuki เห็นไหมฮะ พวกนี้ก็ยังเป็นเจ้าเดิมๆ แต่ว่า Nina Super Cool World เนี่ย มันโดดเด้งขึ้นมาเลย แล้วก็ความแปลกก็คือ ตัวผลงานก่อนหน้านี้ที่ติดอันดับเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น PFP ใช่ไหมเป็น PFP ที่เน้นคุณค่า utility แล้วก็ไปสู่เรื่องของเกม เรื่องของ Metaverse นะครับ แต่ว่า Nina Super Cool World เนี่ยแตกต่างออกไป เดี๋ยวมาดูกันว่าแตกต่างอย่างไรนะครับ เราลองคลิกเข้าไปดูในโปรเจกต์นะฮะ พอคลิกเข้าไปเนี่ย มันจะขึ้นว่า Goda นะครับ ตอนแรกก็นึกว่าเอลิงก์ผิดหรือเปล่านะครับ แต่ไม่ใช่ครับ จริงๆก็คือเขาตั้งใจให้โปรเจกต์นี้เหมือนเป็นหัวหอกของโครงการที่ชื่อว่า Goda Goda มันคือ Gallery of Digital Asset นะครับ ซึ่งความหมายของเขาเนี่ย เหมือนกับต้องการจะสร้าง Gallery สร้าง Space สำหรับ เขาเรียกว่าศิลปินนั่นเองนะครับสำหรับโปรเจกต์ Super Cool World เนี่ย นะครับก็ศิลปินชื่อว่านีน่านั่นเองนะครับ Nina Super Cool World Nina Chanel Abney ก็เป็นศิลปินจากอิลลินอยส์นะครับ เธอจบจากวิทยาลัยนะครับที่เกี่ยวกับด้านศิลปะโดยตรงนะครับ เดี๋ยวมาดูโปรไฟล์เธอ นะครับ จบจาก Augustana College นะครับ Augustana College เนี่ยเป็นวิทยาลัยด้าน Art and Science ก็คือจะเน้นด้านศิลปะแล้วก็วิทยาศาสตร์นะครับ แสดงว่าเธอเนี่ยตั้งใจที่จะเรียนด้าน art โดยตรงนะครับ แล้วก็เป็นศิลปินมาอย่างต่อเนื่องนะครับ มูลค่าผลงานของเธอทั้งหมดนะครับ ที่ยังไม่รวมคอลเลกชัน NFT อันนี้นะครับ มีมูลค่ารวมถึง 500,000 เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ เป็นเงินไทยตอนนี้นะครับก็ราวๆ 17 ล้านบาทไทยนะครับ ก็ถือว่าเธอเป็นศิลปินที่ อยู่ได้สบายๆคนหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนี้เธอก็อายุ 40 ปีแล้วนะครับ ก็เรียกว่าทำผลงานมาอย่างยาวนานแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ จึงเรียกว่ามีฐานแฟนคลับนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูเบื้องหลังผลงานเธอนะครับ คือในเว็บไซต์เขาก็จะมีนะครับวิดีโอ เป็นเบื้องหลัง เดี๋ยวเราลองดูกันนะครับสั้นๆ อันนี้นะครับก็เป็นสตูดิโอของเธอนะฮะ นี่ผมเร่ง speed ให้ ก็จะเป็นงานกราฟฟิตี้ เห็นไหมที่เมื่อกี้เราบอกว่ามันคล้ายๆกับ อาจจะเป็นตัดแปะก็คือตัดแปะจริงๆนะฮะ เธอก็เอากระดาษสีนะครับมาตัดเป็นรูปทรงต่างๆ แล้วก็ create เป็น element นะครับ โดยคอนเซปต์ของเธอก็จะมองว่าเมื่อต้องการจะสร้างความ diversify สร้างความหลากหลายให้กับ ecosystem ของ NFT นะครับ แล้วก็สิ่งที่เธอทำเนี่ยก็คือสร้าง element มากกว่า 2,000 ชิ้นนะครับที่แตกต่างกัน แล้วก็ให้ทีมเนี่ยเข้ามาจัดการ element ต่างๆ ให้เป็น NFT ทั้งหมดประมาณ 5,000 กว่าชิ้นนะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็มิ้นหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือโปรเจกต์ Goda ของเธอนั่นเอง ทีนี้ความน่าสนใจของโปรเจกต์นี้ทำไมมันถึงดังถึงปังนะครับ อันดับแรกเรารู้ไปแล้วหนึ่งก็คือว่าเป็นศิลปินตัวจริงนะครับ แล้วก็ทำงานด้าน art เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ ผลงานของเธอเนี่ยไม่ใช่แค่ ขายในแกลเลอรี่นะครับ แต่ว่ายังถูกไปบรรจุใน museum ต่างๆนะครับ อย่างเช่น Museum of Modern Art นะครับ หรือ MoMA นะครับ หรือ Whitney Museum American Art นะครับ แล้วก็ Brooklyn Museum นะครับ อีกหลาย ๆ ที่นะครับ ที่นำผลงานของเธอไปจัดแสดง สามารถสนับสนุนช่อง Creative Rich ของเราได้ในหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับ หรือว่าเป็น True Money นะครับ หรือจะเข้ามาช็อปผลงานที่ชื่อว่า Scroll Base Mafia ก็ได้ จะช่วยให้ทีมงานของเราเนี่ยมีกำลังใจ แล้วก็เดินหน้าในการผลิตคอนเทนต์นะครับ แล้วก็นำสาระความรู้ดีๆเนี่ยมาสู่ท่านผู้ชมต่อไปได้นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูผลงานของเธอได้นะครับ ในลิงก์พวกนี้นะครับ จะมีประวัติของเธอแล้วก็มีรวบรวมผลงานของเธอคอลเลกชันต่างๆ ด้วยนะครับ แล้วก็คอนเซปต์ของ Super Cool World นะครับก็อย่างที่บอกก็คือเหมือนกับ เน้นความสนุกและก็ความเป็นธรรมชาตินะครับ จุดเด่นก็คือผู้ก่อตั้งนั่นเองนะครับ เรามาดูกันทีละท่านอย่าง Nina Chanel Abney นะครับ เราก็รู้แล้วว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่เป็นสาย art ทำงานด้านศิลปะมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมก่อตั้งนี่มีชอนเนฟนี่เป็นเขาเรียกว่า serial entrepreneur นะครับเขาก็ทำหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ หมวกทำหมวกนะครับ แล้วก็ทำเรื่องของโรงยิมนะครับสำนักเพาะกาย แล้วก็ยังลงทุนแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับพวก Sony Sandbox นะครับต่างๆ มากมาย แล้วก็อันนี้ท่านนี้นะครับหลายคนก็รู้จักฟาเรลวิลเลียมนะครับฟาเรลวิลเลียมก็ เป็นศิลปินเพลงครับเป็นนักร้องนักแต่งเพลงที่แบบมีชื่อเสียงนะครับ เป็นเจ้าของรางวัลออสการ์กว่า 13 รางวัลนะครับ 13 รางวัลแหละ ก็คือเป็นนักร้องหลายคนก็น่าจะรู้จักจากเพลง Happy นะครับ แล้วก็มีfeaturing กับศิลปินหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเควินแฮร์ริสนะครับ Daft Punk อะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีศิลปินอื่นๆนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมอ่านไม่ออกเหมือนกันนะ อ่านอะไรนะ Kaws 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 นะครับ ก็คนนี้ก็เป็นศิลปินที่ทำเรื่องของ sculpture ต่างๆนะครับ อย่างเช่นพวกงานปั้นจากที่เห็นข้างหลังเขานะครับ จะคล้ายๆสโกตูน แล้วก็มีทีมงานเก่งๆนะเรื่องของโซเชียลนะครับ เรื่องของ Web3 แล้วก็จุดเด่นของโปรเจกต์นี้นะครับ ที่เขาทำเนี่ย ตั้งใจทำNina Super Cool World เนี่ย คือเขาตั้งใจจะให้ตัวนี้เป็นหัวหอกที่จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า GODA ขึ้น GODA ก็คือ Gallery of Digital Asset มันแปลว่าเขาตั้งใจจะสร้าง space อันนี้เพื่อจะดึงนะครับ traditional artist หมายความว่าเขามองเห็นว่ารอยต่อระหว่างช่วงของคนที่ วาดรูปบนผืนผ้าใบ วาดรูปที่ไม่ได้ลิงก์กับออนไลน์ ไม่ได้ลิงก์กับดิจิตอลเนี่ยให้กระโดดเข้ามาสู่ NFT space นะครับ เพราะเขาเห็นว่ามันมีคุณค่าแล้วก็มันสร้าง value ให้ได้กับทั้งตัวศิลปินแล้วก็ผู้ที่สะสมงานด้วยนะครับ อันนี้คือคอนเซปต์ของ GODA ถามว่าในมุมของนักสะสมเนี่ยนะผลงานชุดนี้ มันเป็นยังไงนะครับ มันควรค่าแก่การสะสมไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นแฟนคลับของคุณนีน่าเนี่ย ผมว่าคุณควรจะต้องมีสักตัวแหละนะครับ เพราะว่า ถือว่าเป็นNFT collection แรกของเธอด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเพียงนักลงทุนนะครับ ไม่ใช่นักสะสมเนี่ย <coughs> แล้วคุณมีโอกาสถือ ผมว่าก็ควรจะถือนะครับ เพราะราคาเนี่ยไม่ได้แกว่งตัวมากนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราสามารถจะพิสูจอนาคตเนี่ยโดยดูจาก สิ่งที่ผ่านมาก็ได้นะครับ เช่นคุณนีน่าเนี่ยเขายืนหยัดในเรื่องของการทำงาน ในการเป็นศิลปินอย่างต่อเนื่องนะครับ แม้มันจะเกิดวิกฤตระดับโลกอย่างเช่น โควิดนะครับโคโรนาไวรัสเนี่ยเธอก็ไม่ได้เปลี่ยนสายงาน เธอไม่ได้แบบหันไปขายหมูปิ้งปาท่องโก๋อะไรเพื่อเลี้ยงชีพนะ เธอก็ยังทำงานเป็นศิลปินต่อ นั่นแสดงถึงความมุ่งมั่นแน่วแน่ของการที่จะยืนหยัดเป็นศิลปิน เพราะฉะนั้น เส้นทางการเป็นศิลปินของเธอน่าจะต่อเนื่องยาวนานนะครับ ซึ่งความเป็นศิลปินเนี่ยพอมันต่อเนื่องยาวนานเนี่ย reputation ที่สะสมเป็นก้อนใหญ่ๆเนี่ยมันเหมือน branding นะครับ พอไปถึงอีก 5 ปี 10 ปีเนี่ยมูลค่าของตัวเธอเนี่ยมันก็จะเพิ่มสูงขึ้น เช่นเดียวกันนะครับ ผลงานของเธอเนี่ยในอดีตก็จะเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกัน ยกตัวอย่างเหมือนนักเขียนอย่างเงี้ยเขียนเล่มแรกไม่ดังเล่ม 2 ไม่ดังนะครับ แต่มาปังสักเล่มหนึ่งนะครับ เล่ม 1 เล่ม2เนี่ยที่เคยออกตลาดไปแล้วกลับมาขายดีอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณถือได้ถือยาวๆเนี่ยก็ store มูลค่าเอาไว้ ผมว่ามูลค่าน่าจะเพิ่มขึ้นตามกาลเวลา แล้วก็การเติบโตของความเป็นศิลปินของคุณนีน่าด้วยนะครับ อันนี้นะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเริ่มต้นนี่ก็คือช่วงวันที่ 14 กรกฎานะครับ เห็นไหมครับ ราคาก็ไม่ได้แกว่งตัวมาก นะครับ แต่ผมคิดว่าราคามันจะขึ้นสูงเมื่อคุณนีน่าเนี่ยออกคอลเลกชันใหม่ นะครับ อาจจะปีละครั้งนะครับ หรือว่าถึงช่วงที่มีอีเวนท์ที่ทำให้เธอแบบดังเป็นพลุแตกขึ้นมาผลงานพวกนี้ก็จะกลับมามีราคาสูงอีกครั้งแน่นอนนะครับ อันนี้ในแง่ของนักลงทุนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมทำ DYOR ก่อนเสมอนะครับ ว่าควรจะลงทุนไหม แล้วก็ลองไปสำรวจแต่ละตัวว่าตัวไหนเนี่ยราคาเหมาะสมที่เราจะลงทุนหรือเปล่านะครับ สังเกตว่ามันมีทั้ง ETH แล้วก็ ETH Wrap นะครับ ตรงนี้ ก็คือเป็น Ethereum แท้ๆนะครับ แต่ว่าเป็น Wrap ETH แล้วก็มี property อะไรมากมายนะครับ ถือว่างานน่ารักนะครับ แล้วพอเราเห็นเธอตัดกระดาษเนี่ยเราก็รู้ว่าโอ้ งานเนี่ยเป็นงานคราฟจริงๆนะครับ เห็นไหมเธอตัดกระดาษเป็นรูปตัวเลขด้วยนะครับ เมื่อกี้เราเห็น ในแง่ของศิลปินเนี่ยผมมองว่า มันเป็นจุดที่น่าสนใจนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เวลาที่ศิลปินทำงานเนี่ย ถ้าเป็นศิลปินแท้ๆนะเขาจะไปทำผลงานที่เรียกว่า1ต่อ1นะครับ1ต่อ1ก็คือเหมือนกับว่า วาดชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับ แล้วก็ขายในพวก Foundation หรืออะไรพวกนี้ แต่ว่าอันนี้ก็เหมือนกับเปิดมิติใหม่ว่าคนเป็นศิลปินก็ทำ PFP ได้ แต่ว่าเป็น PFP ที่เป็นสไตล์ศิลปินแท้ๆนะครับ แล้วก็การที่ พื้นที่ NFT เนี่ยมันเปิดกว้างมากขึ้นนะครับ ให้คนที่เป็น traditional หรือคนที่ยังไม่ได้เข้ามาในโลกของดิจิทัลเนี่ย หันมาสนใจในสิ่งพวกนี้มากขึ้นนะครับ ผมก็เห็นว่า ศิลปินไทยนะครับ กลุ่มที่เป็น traditional เนี่ยก็มีการกระโดดเข้ามาในโลกดิจิทัลนะครับ ในโลก NFT บ้างอะไรบ้างนะครับ ทั้งจากภาครัฐหรือว่าภาคเอกชนที่เข้าไปดึง ศิลปินกลุ่มนี้เข้ามา แต่ก็มีสิ่งที่น่าจะเสริมนะครับ add on ให้ดีขึ้นอย่างเช่น การต้องไปดึงนอกจากดึงศิลปินมาแล้วต้องไปดึงแฟนๆของศิลปินกลุ่มนั้นเข้ามาด้วยนะครับ ต้องไป educate ด้วย เพราะว่า คนในรุ่นนั้นก็อาจจะอยู่ใน generation เดียวกันนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้สึกว่ามี engagement หรือรู้สึกเห็นถึงคุณค่าของ ไฟล์ดิจิตอลหรือว่า NFT นะครับ เราก็ต้องไป educate คนกลุ่มนั้นด้วย จริงๆมี 2 approach นะครับ ก็คือทำให้ดึงให้แฟนคลับกลุ่มเดิมของศิลปินที่เป็น traditional นั้นๆนะครับ กระโดดตามศิลปินเนี่ยเข้ามาอยู่ในโลกของ NFT ด้วยนะครับ มันก็จะทำให้ ecosystem หรือว่า เขาเรียกว่า community ของ ศิลปินพวกนี้แผ่ขยายไปด้วยนะครับ คนที่เคยเป็นศิลปินที่มีความชื่นชอบศิลปินมาก่อนเนี่ยก็จะเหมือนกับ ถ่ายทอดความชื่นชอบเนี่ยไปสู่ชุมชนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งมันก็จะขยายไปสู่ฐานที่เรียกว่าเขาเรียกว่านักสะสมใหม่ จริงๆ นักสะสมใหม่ก็อาจจะไม่ได้รู้จัก traditional artist เหล่านั้นนะครับ ก็อาจจะ educate พวกนี้ให้รู้จักนะครับ แล้วก็เห็นถึงคุณค่าของผลงานศิลปินเก่าๆ พวกนั้นด้วยนะครับในเว็บไซต์นี้นะครับก็อำนวยความสะดวกให้นะครับเนี่ยสมมติผมลองพิมพ์เลขไปนะครับ 222 แล้วก็กด view นะครับ PFP นะมันก็จะมีขึ้นมาเห็นไหม ก็จะดาวน์โหลดก็ได้หรือจะปิดไปก็ได้นะครับ หรือจะไปดูใน OpenSea ก็ได้แล้ว Mint is over Mint จบไปแล้วนะครับ มีวิดีโอนะครับ แล้วก็บอกว่า นีน่านี่คือใครนะครับ แล้วก็มีใครร่วมก่อตั้งบ้างนะครับ ก็คือง่ายๆแค่นี้เอง มี FAQ สังเกตว่าก็ไม่ได้อิงว่าจะต้องแบบไปบริจาคเงินให้ใครอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาให้คือเขาให้คุณค่ากับชุมชนนะครับ หรือว่าคนที่รักผลงานเขาหรือช่วยศิลปินนั่นเอง คือเขาตั้งใจจะช่วยสองฝ่ายก็คือ ส่วนที่เป็นนักสะสมนะครับ เขาต้องการจะ treat นักสะสม แล้วก็ treat ศิลปินให้แบบสามารถจะเดินหน้าต่อไปได้ในโลกของ NFT คือ เขาเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมประสานระหว่างศิลปินยุคเก่ากับยุคใหม่แล้วกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนสำคัญนะครับของการสร้างสรรค์งาน NFT เนี่ยคือ ถ้าเราจะไปทำอะไรที่มันเหมือนกับชาวบ้านเนี่ยโอกาสที่เราจะเติบโตนะครับก็อาจจะน้อยนะครับ ถ้าเราเห็นว่า PFP แบบที่จะเกียร์ไปทางเรื่อง Metaverse เนี่ยมันทำกันแล้วดีเราก็ทำบ้างเนี่ย แล้วเราไม่มีจุดที่มันแตกต่าง หรือไม่มี unfair advantage ที่มันเหนือกว่าเขาเนี่ยโอกาสที่เราจะ success เนี่ยก็อาจจะยากนะครับ แต่ว่า Nina Super Cool World เนี่ยเขาเลือกที่จะหยิบจุดแข็งของตัวเองขึ้นมาก็คือการที่ ตัวเองเป็นศิลปินอยู่แล้วนะครับ ใช้ reputation ของตัวเองมา drive นะครับมา drive สิ่งที่เรียกว่า ชุมชนนะครับ หรือคนที่ชื่นชอบศิลปะงานศิลปะของเขา แบบ pure art นะครับ คืองานของคุณนีน่าเนี่ยจะเป็นคอนเซปต์เหมือนเป็น abstract นะครับที่ เน้นความสนุกสนาน แล้วก็ใส่ความเรียบง่ายที่ในรูปทรงที่มันดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับ แต่ว่ามีความหมายแฝงที่ลึกซึ้งในแต่ละชิ้นงานด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือการรีวิวนะครับผลงานที่ชื่อว่า Nina Super Cool World ของคุณ Nina Chanel Abney นะครับ สามารถสนับสนุนช่อง Creative Rich ของเราได้ในหลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพร้อมเพย์นะครับ หรือว่าเป็น True Money นะครับ หรือจะเข้ามาช็อปผลงานที่ชื่อว่า Scroll Base Mafia ก็ได้ จะช่วยให้ทีมงานของเราเนี่ยมีกำลังใจแล้วก็เดินหน้าในการผลิตคอนเทนต์นะครับ แล้วก็นำสาระความรู้ดีๆเนี่ยมาสู่ท่านผู้ชมต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตาม Creative Rich คิด สร้าง เงินนะครับ และพบกับคลิปอย่างนี้ได้ใหม่ตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ